ครับ วันนี้ วันนี้มานั่งกิน นั่งกิน ข้าวที่แถวแถวไหนนี่นครนายกครับแถวนครนายก แต่ไม่รู้ว่าร้านอะไรครับ ไม่มีชื่อร้าน หาชื่อร้านไม่เจอ <laughs> นี่ครับภายในร้านครับประดับสวยครับเห็นไหมด้านหลังผมครับ ด้านหลังครับ ด้านหลังนั้นเขาตกแต่งด้วย สวยนะครับคือด้านหลังครับ นะครับนี่อยู่ด้านหลังครับ มาแล้วครับ พอดีมา เรา สั่ง เราสั่ง ข้าวเปล่าครับเราอยู่กับข้าวเปล่าครับ เราเรียกมา ข้าวเปล่าครับผมนี่ วันนี้เรามานั่งอยู่แถวที่นครนายก แต่เราไม่รู้ว่าที่ไหนครับ รู้แต่ว่าเขตนครนายกนี่แหละครับ เอา มานั่งพักกินข้าวกันครับ นี่ครับ ร้านครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ ก็เที่ยงกว่าแล้วครับเนาะเที่ยงกว่าแล้ว เราเข้ามากินข้าวในร้านนี้ก็ อยู่ที่เที่ยงกว่าแล้วครับ เรา ก็จะเติมพลังคนก่อนครับ แต่จุดหมายปลายทางก็ยังไปไม่ถึง จุดหมายปลายทางยังไปไม่ถึงครับก็เราก็จะเดินทางกันอีกสัก ประมาณอีก ไม่ถึงยี่สิบกิโลครับ ก็จะถึงจุดหมายปลายทาง ก็จะถึงจุดหมายปลายทางครับ เราแวะมาเติมพลังครับ แวะมาเติมพลังกันก่อน เราก็จะเดินทางกันต่อไปครับ ให้เพื่อนๆติดตาม ตอนต่อไปว่าเราจะไปถึงที่ไหนจุดหมายปลายทางเราอยู่ที่ไหนครับ ตอนนี้แวะกินข้าวอยู่ครับ เดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อนครับไว้เจอกันใน คลิปต่อไปหรือช็อตต่อไปครับ ขอบคุณครับ